วัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน EP ที่ 55 แล้วนะคะพี่ๆวันนี้ช่องน้องรพีนะคะ มีมาให้พี่ชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะคะจัดส่งแบบ EMS นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนนะคะ สะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code ด้านล่างนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 ได้เลยนะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งหน้าช่องให้ช่องน้องรพีด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆเดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่ 1 เลยนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดนะคะ ก็สามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอดูภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่2นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะ ให้รีบทักให้รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะพี่ๆรายการที่3นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเรียบกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 4 เลยนะคะ รายการที่ 4 นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนก็สามารถได้เก็บปลายทางได้กันได้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 5 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ใครสนใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 5 นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่เผือกนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 6 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 7 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระลีลาหลวงพ่อเต๋นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการไหนไวเกินไปเร็วเกินไปมองไม่ชัดมองไม่ทันนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ แจ้ง EP แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ EP นี้เป็น EP 55 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 8 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะ พี่ๆเรียมกรอบพลาสติกให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 8 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 9 เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 9 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นะคะพี่ๆก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 10 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 11 นะคะพี่ๆก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 11 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 12 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระคงนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะให้รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะทักเข้ามาพูดคุยโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆจอบเล็กนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 14 นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆถ้าใครชอบใครสนใจนะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะเหรียญหลวง เหรียญพระครูเกษมนะคะพี่ๆจังหวัดอยุธยานะคะรายการที่ 14 นะคะไปกันต่อรายการที่ 15 เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 15 นะคะก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆนี่นะคะจะเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะให้รีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 16 เป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่ 17 เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะพี่ๆน่าจะเป็นงบน้ำอ้อยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดแอดไลน์ขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะแจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ400 บาทจะส่งให้ฟรีจะส่งแบบ EMS เลยนะคะไปกันต่อรายการที่ 19 นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆเลยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะ ไปกันต่อรายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะก็จะเป็น ขอไปค่ะพี่ๆรายการที่20นะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพรหมนะคะพี่ๆรายการที่20นะคะ เป็นเหรียญพระพรหมนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่สะท้อนนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ขอดูภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เหรียญพระพรหมนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 21 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะพี่ๆรายการที่ 24 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ใครสนใจนะเป็นรายการที่ 24 นะคะพี่ๆถูกใจแล้วให้รีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการสุดท้ายของ EP นี้เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 25 นะคะ ทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนนะคะ ให้รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีได้เลยนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆจะส่งให้ฟรีนะคะ จะส่งแบบ EMS เลยนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 081-691-6282 ได้เลยนะคะ ช่องระพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ